นิทานคุณธรรม ต้านยาเสพติด เรื่อง เสียงดังจากข้างบ้าน
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงเก่ง ลุงเก่งแกชอบดื่มเหล้า ดื่มตั้งแต่เช้ายันค่ำ ดื่มเหล้าหมดไปตั้งหลายขวด แกก็สั่งมาดื่มอีกดื่ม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 จนมืดจนค่ำ พอกลับบ้าน ลุงเก่งก็จะถือขวดเหล้าติดมือมาด้วยหนึ่งขวดทุกวัน ถือไปดื่มไป เดินโซซัดโซเซกว่าจะถึงบ้าน พอกลับถึงบ้าน เดินเข้าไปในบ้าน แกก็ไปตะโกนโวยวายโวยวาย
เฮ้ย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 ไปไหนกันหมดไปไหนไปไหน ข้ากลับมาแล้วข้ากลับมาแล้ว มีอะไรให้ข้ากินมั่ง ข้าหิวหิวหิวข้าหิวข้าวข้าหิวข้าวแกเห็นไหมเนี่ย
ส่วนเมียของแก กำลังทำกับข้าวอยู่ ก็จึงตะโกนด่าสวนออกไปว่า
นี่ตาแกตาแก แกเมาแล้ว แกจะไปไหนก็ไปข้ากำลังทำกับข้าวอยู่แกเห็นไหมเนี่ย วันๆไม่เคยช่วยเหลืออะไรข้าเลย แกจะไปไหนก็ไป
น้องโตโต้ กำลังอ่านหนังสืออยู่อย่างมีความสุข เฮ้อ เอาอีกแล้วนะลุง ลุงเก่งเนาะลุงเก่ง โตโต้กำลังอ่านหนังสืออยู่เลยเชียว เอะอะโวยวายอีกแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกวันเลย โตขึ้น ผมคงไม่กินหรอกนะเหล้าเนี่ย ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย
วันต่อมา น้องโตโต้ เดินผ่านไปที่ศาลา หน้าหมู่บ้าน เห็นลุงเก่งนอนหลับอยู่ไม่เป็นท่า รอบๆตัวลุงเก่งมีแต่ขวดเหล้าและก้นบุหรี่เต็มไปหมด มันช่างเป็นภาพที่ ไม่น่ามองเลย โธ่ดูสิเนี่ยลุง เมาหลับไม่เป็นท่าเลย นึกจะนอนตรงไหนก็นอน ดูสิเนี่ย มีแต่ขวดเหล้า มีแต่บุหรี่เต็มไปหมดเลย ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย โตขึ้นผมจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอน
นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า การดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพของตนเอง และอาจทำความเดือดร้อนมาให้กับผู้อื่นได้ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ และเด็กๆล่ะคะ คิดว่า นิทานเรื่องนี้ สอนอะไรเราบ้าง เด็กๆ เล่าให้คุณครูฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย